สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรหมัดรวมจากแนวทางวันอาทิตย์ วันที่9เดือน11จากพฤศจิกา2568จะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สำหรับแนวทางของที่8วันเสาร์จะพ้นสรุปฮานอยหมัดรวมจ้า แนวทางเด่น2 4กันเด่น3ผลน้อยเฉพาะกิจจ้า3 4 6 7 2สำหรับ4 6เข่าตรงๆจ้าสูตร3ตัวบนบริจับหายแล้ว3ตัวบนนิดเดียวแต้มเดียวโอ้เกือบแตก3ตัวโต๊ดเนาะรอบเฉพาะกิจอีกแล้วจ้ะเข้ามา3 4 6ของเรามี2 6 4 2กับ3จ้ะแต้มเดียว โอ้โหกับบริจับให้เนาะเด่น4เนาะเด่น4ใส่3 6ก็ได้เนาะ ชุดหรือว่าชุดกันเด่น3ใส่4 6ก็ได้เนาะ3ตัวบนรอบเฉพาะกิจจับ2 6 4เสียดไป สำหรับ4 6เข่าตรงๆจะตัวเน้นเลยรอบแรกของเฮาจ้ะ เด่น4มา ล่าง72เข่า27จะรอบเฉพาะกิจนี่เด้งบนล่างรอบแรกโอ้โหปังครับ เปิดมาก็คือปังเลยเด่น2ของเฮามาจ้ะ สำหรับหน่วยพิเศษ913 2 5 13ชุดกันของเฮาเด่น3จับคู่ผ่านไปจะ13เนาะให้34 35 36 37เข้ามา13มาแค่เด่น ล่าง2 5เข้าตรงๆจ้าเน้นพิโตสำหรับหน่วยพิเศษ2 5เด่น2มา สำหรับหน่วยรอบ ปกติจ้า914 87สำหรับ87นี่ล่างนี่พลาดไป914นี่ ชุดเด่นของเฮามาแค่เด่น4เนาะจับคู่พลาดไปอีกจะ14โอ้โหให้46 47 48 49เนาะมา14 13 14บ่ได้จับเลยเนาะ มาอย่างสวยเลยเด่น4มาจ้ารอบปกติบน สำหรับชุด3ตัวบนนี่บ่มีเนาะ914สำหรับน้อยรอบ VP รอบสุดท้ายจ้ะ884 43 4บน4ล่างรอบ VIP ถือว่าปังจะ4บน4ล่าง884เข้า48จะตัวเน้นเลย เด่น4มา ล่าง4 3เข่าคู่เด่นเลยตัวนี้สำหรับ4 3สุดกันของเฮาเด่น3เนาะสุดเด่นเด่น4เด่นสูตรเด่นของเฮาเด่น4มาจากเข่าชุดกันจับคู่เขาอยู่ชุดกัน3 4สำหรับ VP เด้งบนล่างจ้า สำหรับสูตร3ตัวถือว่าพลาดไปเนาะมีเฉียดแค่รอบเฉพาะกิจเนาะ4 6 3กับบริจับ3 4 6กับบริจับเนาะ ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามละกันเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้ผู้ใดตามนำถือว่าปังเนาะสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้3น้อยจะเต็มๆเลย ตัวประกบคู่พลาดแค่1 4รอบปกติ4ครบ4น้อยจ้า ตามรุ่นกันต่อของวันอาทิตย์จ้าแนวทางวันที่9สำหรับแยกน้อยของเฮาเมื่อวานก็ถือว่าปังอยู่เนาะ สำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้จะแนวทางให้เด่น4กับ6จ้ะ จับคู่เด่น4 7 4 8 4 9 4 0สำหรับเด่น6จับคู่6 7 6 8 6 9 6 0ชุดกันจากกันเด่น0มี02 03 05 09จากคู่สุดท้าย3ตัวบนจ้า640 479 357จ้ะ คู่สุดท้าย902 3ตัวบนมื้อนี้เน้น902สำหรับสุด3ตัวบน479ชุดกันจ้า02 05 67 69 47 49สำหรับฮานอยลงให้2สูตรคือเก่าจะมัดรวมกับแยกน้อยจะถ้าบ่มักแยก ถ้าบ่มักมัดรวมกับมีแยกน้อยให้รับชมเนาะหรือว่าเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะหรือว่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจ้ะสำหรับรวมก็คือให้รวมทุกน้อยเฉพาะกิจถึง VIP จะมักอยู่ในฮานอยรอบใดก็วิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะจะขอให้ มาปังปังเด้งเด้งโตเด่นโตจอละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงสำนีละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า